ลดไขมันไม่ต้องอดกินครบ สาม มื้อเทคนิคนี้ง่ายมากค่ะ ไอ เอฟ ค่ะ กินครบ สาม มื้อค่ะ ไขมันลดลง สดชื่นมากขึ้น แถมดูเด็กลงด้วย วิธีนี้ก็คือการทำ ไอ เอฟ สี่ สี่ สิบสอง นั่นเองค่ะ ไอ เอฟ สี่ สี่ สิบสอง นะคะ ก็คือถ้าเรากินมื้อแรกนะ ให้เริ่มมื้อแรกด้วยที่เวลา เจ็ดถึงแปด โมงค่ะ กินมื้อเช้าจบแล้วนะคะ ให้รออีก สี่ ชั่วโมงค่ะ ค่อยกินมื้อที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ มื้อที่สองเราจะกินตอนเที่ยงนะคะ จนถึงบ่ายโมง แล้วเว้นไปอีก สี่ ชั่วโมงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ดังนั้นเราจะกินมื้อสุดท้ายนะคะ ก่อน หกโมงเย็นค่ะ นี่นะคะก็คือสูตรค่ะ สี่ สี่ สิบสอง ที่คุณนะคะจะกินได้ทั้งหมด สาม มื้อเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เว้นอีก สิบสอง ชั่วโมงจนถึงเช้าเนี่ย นี่คือรวมเวลาที่เรานอนด้วยนะคะ สบายมากแทบไม่ต้องพยายามอะไรเลยก็ครบ สิบสอง ชั่วโมงแล้วค่ะ และสำคัญนะคะ ระหว่างมื้อเนี่ยให้ทุกคนนะคะ ดื่มได้น้ำนะ ไม่ดื่มน้ำตาล แล้วก็ไม่ดื่มนมนะคะ การดื่มน้ำเนี่ยก็จะช่วยเร่งกระบวนการการเผาผลาญด้วยนะคะ ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับคืออะไร ไขมันสะสมทั่วร่างกายลดลงค่ะ เพราะช่วงที่คุณไม่ได้กินเนี่ย สิบสอง ชั่วโมง ร่างกายนะจะเริ่มดึงไขมันน่ะมาใช้เป็นพลังงาน สอง ค่ะ คุณจะดูเด็กลง เพราะร่างกายเกิดกระบวนการออโตฟาจี หรือการซ่อมแซมเซลล์นั่นเอง หลายคนค่ะ อยากลดความอ้วนแต่พลาดตรงที่กินบ่อยนะคะ สาม ค่ะ สุขภาพคุณนะจะดีขึ้น ปรับสมดุลฮอร์โมน ลดอินซูลินโดยที่ไม่ต้องหิวค่ะ ร่างกายไม่มีโอกาสเอาไขมันเก่ามาใช้ได้เลย ดังนั้นการทำ ไอ เอฟ สี่ สี่ สิบสอง จะค่อยๆเปลี่ยนร่างกายให้เผาผลาญไขมันได้เก่งขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องอดมื้อไหนเลย อยากรู้วิธีปรับ ไอ เอฟ ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณหรือ ไอ เอฟ แบบที่ดาราฮอลลีวูดนิยมใช้กัน กดติดตามและแชร์คลิปวิดีโอนี้ไว้เลยนะคะ